ตอนที่สาม ใบหน้าหวานละมุนกับพวงแก้มเนียนใสดูอ่อนเยาว์กว่าอายุ โดยเฉพาะในยามหลับเช่นนี้ เหมือนจะสะกดสายตาคมกริบที่เฝ้ามองจ้องราวกับต้องมน จนยากจะถอนสายตา ทั้งที่การมองอย่างพินิจพิจารณาแบบนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้น เมื่อคืนหลังจากอุ้มหญิงสาวไปนอนที่โซฟา เขาก็เฝ้ามองเธอเหมือนกับตอนนี้ มองได้มองดี แต่ว่าความรู้สึกเบื่อก็ไม่เคยเกิดขึ้นในหัวใจเลยสักครั้ง ซึ่งเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย และที่สำคัญ เขาไม่เคยเชื่อคำว่ารักแรกพบ แล้วตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเขา ชั่วข้ามคืนเท่านั้น ทำไมในหัวของเขาถึงมีแต่เธอ เจ้าของใบหน้าหวานละมุนสมชื่อ คุณทำอะไรกับผมกับลูกหึน้ำผึ้ง ทำไมผมสลัดคุณออกจากหัวไม่ได้เลย ยิ่งจ้องก็เหมือนจะยิ่งมีแรงดึงดูด ส่วนมือก็เผลอไผลไม่ต่างจากหัวใจ ยื่นออกไปโดยไม่รู้ตัว แต่ยังไม่ทันได้ต้องส่วนใดๆของคนนอนหลับ แพขนตางามงอนก็กระพริบให้รีบชักมือกลับแทบไม่ทัน ถึงแล้วเหรอคะ คำถามจากน้ำเสียงงัวเงียของคนเพิ่งตื่นนอน เรียกรอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้าคมคายได้อีกครั้ง ผมกำลังจะปลุกอยู่พอดี ขอบคุณนะคะที่มาส่ง จะไม่เชิญผมเข้าไปดื่มกาแฟหน่อยเหรอ พอแขกชี้แนะ เชิญชวนตัวเองไกลๆ แถมไม่ยอมเปิดล็อกประตูรถให้ เจ้าของบ้านก็ทำตัวไม่ถูกอยู่เป็นครู่ ก่อนจะตัดสินใจเอ่ยปากชวนตามมารยาท แต่ว่าแขกกลับตอบรับคำเชิญจริงๆซะอย่างนั้น บ้านเงียบนะครับ มันคือคำถามว่าเธออยู่กับใครในบ้านนั่นแหละ ลุงกับป้าไปเที่ยวนะคะ อาทิตย์หน้าถึงจะกลับ เชิญนั่งก่อนค่ะ เดี๋ยวฉันไปชงกาแฟมาให้ หญิงสาวบอกเสร็จก็ขอตัวเข้าไปในครัว แล้วก็กลับเข้ามาในห้องรับแขกอีกครั้ง พร้อมแก้วกาแฟในมือ ขอบคุณครับ แล้วของคุณล่ะ ฉันไม่ดื่มกาแฟค่ะ มือที่กำลังจะยกแก้วกาแฟขึ้นดื่มชะงักเล็กน้อย เมื่อได้ฟังคำบอกเล่าดังกล่าว แล้วไม่ง่วงเหรอครับ ก็ไม่นี่คะ สมัยเรียนเธอลุยอ่านหนังสือ ไม่ได้นอนเป็นอาทิตย์ก็เคยมาแล้ว แล้วจะไปทำงานเลยหรือเปล่าครับ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็จะไปค่ะ แล้วปกติทานข้าวเช้าที่ไหนครับ พอคำถามมากขึ้นเรื่อยๆ คนถูกถามก็ชักจะอดคิดไม่ได้ หวังว่าเขาคงไม่ขอทานข้าวด้วยหรอกนะ เพราะตัวเธอยังต้องฝากท้องกับร้านข้างนอกอยู่เลย เธอคงไม่มีปัญญาทำให้เขากินแน่ๆ ส่วนใหญ่จะทานที่โรงพยาบาลค่ะ งั้นผมไม่รบกวนดีกว่า คุณจะได้เตรียมตัวไปทำงาน พอกาแฟหมดแก้ว ชายหนุ่มก็จำใจต้องลุก แต่ยังไม่ทันออกก้าวก็ฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้เสียก่อน จริงสิครับ ผมมาสองครั้งแล้วไม่เห็นมีรถเลย รถ รถของคุณไง หรือว่าเอาไปเข้าศูนย์ พิยดารู้ความหมายของเขาทันที อยากจะไหลตามน้ำ ปล่อยตามที่เขาเข้าใจ ก็เกรงว่าจะเป็นเรื่องหากเขารู้ทีหลัง รู้ทีหลังเหรอ นี่เธอคาดหวังอะไรอยู่น้ำผึ้ง ว่าไงครับ คะ อ๋อ ฉันไม่มีรถหรอกค่ะ ไม่มีรถ ต่อพงทำหน้าตกใจเกินจริง แต่ว่าก็แปลกใจจริงๆ เพราะเมื่อคืนรู้แล้วว่าหญิงสาวทำงานแบบที่เรียกว่าบ้าระห่ำเลยก็ว่าได้ ทั้งที่ตัวก็บางแสนบาง แล้วอาชีพหมอก็ขึ้นชื่อว่าทำรายได้ดีกว่าอาชีพอื่นๆ กับรถคันเดียว เขาไม่คิดว่าเธอจะไม่สามารถซื้อได้ ฉันไม่อยากหาภาระเพิ่มให้ตัวเองนะคะ ใช้บริการแท็กซี่ก็สะดวกดี สีหน้าของเขาทำให้พิยดาต้องเอ่ยประโยคดังกล่าวออกมา ไม่แปลกใจเลยที่เขาสงสัย เพราะเวลาเจอหน้าเพื่อนๆ ก็ถูกถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะซื้อรถ ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่มาส่ง ผมจะรอ จะรอ เดี๋ยวผมไปส่งที่โรงพยาบาล แต่ว่าไม่มีแต่ หรือว่าอยากให้ผมรู้สึกผิดมากไปกว่านี้ ทำไมต้องรู้สึกผิดด้วยล่ะคะ พิยดาอดถามไม่ได้ เธอก็ไปไหนมาไหนของเธอด้วยแท็กซี่เป็นปกติอยู่แล้ว แล้วเขาก็ชักจะก้าวล้ำความเป็นส่วนตัวของเธอมากเกินไปแล้ว คุณต้องเดินทางไปดูแลตาตั้ง อย่างน้อยก็หนึ่งอาทิตย์ เพราะถึงจะพ้นขีดอันตรายแล้ว แต่ก็ยังต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด ซึ่งเขาอยากให้ลูกชายหายก่อนเปิดเทอม ถ้าอย่างนั้นก็คิดว่าฉันไปทำงานของฉันตามปกติ คุณไม่เข้าใจ ค่ะ ฉันไม่เข้าใจ เธอไม่เข้าใจจริงๆ เขาทำเหมือนเขาเป็นห่วง แล้วก็โกรธที่เธอปฏิเสธน้ำใจ แต่เธอกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกันเลย นอกจากว่านายจ้างกับลูกจ้างชั่วคราวเท่านั้น แล้วจะให้เธอรับในสิ่งที่เขาเสนอได้ยังไง คุณไปอาบน้ำแต่งตัวเถอะ ผมจะรออยู่ที่นี่ ต่อพงตัดบท แล้วก็ทรุดลงนั่งที่เดิมดื้อๆอย่างนั้นเลย เจ้าของบ้านก็เลยพูดไม่ออก แล้วก็เดินขึ้นบ้านไปเงียบๆ หลังแขกกิตติมศักดิ์เมินหน้าไปอีกทาง บอกใบ้ให้รู้ว่าไม่ต้องการสนทนาต่อ ครึ่งชั่วโมงต่อมา เจ้าของบ้านก็เดินลงมาในชุดใหม่ ชะงักเล็กน้อยตรงบันได เมื่อได้กลิ่นหอมของอาหารลอยมาจากครัว ทำอะไรของเขา ไม่รู้ว่าเสียงพึมพำดังไป หรือว่าสบจังหวะเขาหันมาพอดี เสียงห้าวทุ้มก็เลยลอยจากครัวมาเชิญชวนเจ้าของบ้าน เสร็จแล้วใช่ไหม ผมต้มโจ๊กไว้ให้ แต่เป็นโจ๊กสำเร็จรูปนะ เพราะในตู้เย็นไม่มีอะไรเลยนอกจากไข่กับนม มาทานก่อนแล้วค่อยไป พ่อครัวบอกด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้นแถมยังกุลีกุจอเลื่อนเก้าอี้ให้อีก ทำตัวราวกับเป็นเจ้าของบ้านเสียเอง คุณทำอาหารเป็นด้วยเหรอคะ พอเขาโยนอารมณ์ครึ่งขุ่นก่อนหน้าทิ้ง พิยดาก็ไม่อาจวางหน้าปั้นปึ่งกับเขาได้ต่อ พอทำได้ครับ แต่ว่าไม่กี่อย่างหรอก ส่วนโจ๊กนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่ฉีกซองเทใส่หม้อ พอข้าวสุกก็ตอกไข่ใส่เป็นอันกินได้ แต่จะอร่อยหรือเปล่านี้อีกเรื่องใช่ไหมคะ สีหน้าท่าทางของเขาทำให้มีคำพูดสัพยอกออกมาจากหญิงสาวจนได้ ถ้าเป็นเรื่องนี้ต้องโทษบริษัทผู้ผลิต เพราะผมไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเลยนอกจากไข่ พ่อครัวรีบออกตัว แต่เชื่อว่าจะอร่อย ทำไมคะ เพราะคุณซื้อไว้ติดครัว พิยดาเพียงแค่ยิ้ม ไม่ตอบอะไรต่อ อดนึกแปลกใจตัวเองไม่ได้เหมือนกัน ที่รับเขาเข้ามาในชีวิตง่ายและเร็วขนาดนี้ เพราะถึงจะไม่มีอะไร แต่ว่ามันก็ถือว่ามากไปสำหรับกิจกรรมที่ทำด้วยกัน เพราะขนาดเพื่อนที่เรียนด้วยกันมา บางคนยังไม่เคยมากินข้าวที่บ้านของเธอด้วยซ้ำ แต่ว่าเขาเล่นเข้ามาทำอาหารอยู่ในครัวเลย กินเถอะครับ เดี๋ยวคุณจะสาย เมื่อวานคุณออนบอกว่าคุณมีลงพื้นที่หาเสียงไม่ใช่เหรอคะ นัดกับทีมงานไว้สิบโมงครับ เหลือเวลาถมเถ เป็นยังไงบ้างครับ อร่อยค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องกินให้หมด หมดอยู่แล้วค่ะ แค่นี้เอง ปกติทำอาหารบ่อยไหมคะ ตอนเรียนอยู่ต่างประเทศก็บ่อยครับ แต่ว่ากลับมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำ นอกจากเวลานึกอยากจะทำกินเอง หรือว่ากลับบ้านดึกแล้วหิว ไม่กล้าปลุกแม่ครัวเขามาทำให้กิน มีไม่กล้าปลุกด้วยเหรอคะ หญิงสาวถามยิ้มยิ้ม แปลกใจพอสมควร เพราะไม่นึกว่าเขาจะมีมุมนี้ ก็ต้องเกรงใจเขาบ้างสิครับ เรากินไม่เป็นเวลา กลับบ้านไม่เป็นเวลาเอง จะให้เขานั่งถ่างตารอเราคนเดียวก็ไม่ไหว ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่แปลกใจแล้วล่ะค่ะที่ตาตั้งเป็นแบบนี้ แบบนี้เขาเรียกว่าซ้ำเติมกันนะครับ ชายหนุ่มทวงยิ้มยิ้ม แต่มันก็จริง กลับตัวตอนนี้ก็ยังทันนะคะ ดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ มันเป็นคำถามที่เจ้าตัวไม่ได้ต้องการคำตอบจริงจัง เพราะมีประโยคอื่นตามมาติดๆ แต่ก็คงจะจริง เพราะขนาดอาหารผมยังไม่เคยทำให้เขากินเลย คุณเป็นคนแรกที่ผมทำให้กิน คุณเป็นคนแรกที่ผมทำให้กิน ไม่รู้ว่าเพราะประโยคนี้หรือเปล่า พอเลิกงานเธอถึงได้รับข้อความว่าคนขับรถของเขามารออยู่แล้วที่ลานจอดรถชั้นล่างของโรงพยาบาล เพื่อรับเธอไปดูแลลูกชายของเขา วันนี้ตาตั้งโทรหาเธอสองครั้ง ตอนเที่ยงกับตอนสี่โมงกว่าเหมือนเคย จากน้ำเสียงที่ได้ยินทำให้เธอไม่นึกห่วงอาการของฝ่ายนั้นมากนัก และก็ภาวนาว่าขอให้หนูน้อยหายเร็วๆ เพื่อที่เธอจะได้เดินออกไปจากตรงนี้เสียที ก่อนที่เธอจะคิดเข้าข้างตัวเอง ก่อนที่เธอจะทำผิด และก่อนที่หัวใจของเธอจะอ่อนไหวไปมากกว่านี้ น้ำผึ้ง เสียงเรียกทำให้คนที่กำลังปล่อยใจล่องลอยไปกับความคิดชะงักเท้าโดยอัตโนมัติ พริษ ใช่จริงๆด้วย มาทำอะไรที่นี่ คุณหมอพริษถามเพื่อนสาวด้วยความแปลกใจ แต่แววตาก็ฉายแววดีใจไม่น้อยที่ได้เจอเพื่อนโดยไม่คาดฝัน เออ มาทำงานน่ะ ทำงาน หมายถึงที่นี่เหรอ อืม ตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยล่ะ คนตกข่าวทำหน้าแปลกใจไม่น้อย เพราะประจำอยู่ที่นี่สี่วันต่ออาทิตย์ แต่ว่าไม่รู้เรื่องของเพื่อนเลย มาชั่วคราวน่ะ หมายความว่ายังไง จำวันที่น้ำผึ้งมาแทนพริษได้ไหม จำได้ ก็ไม่กี่วันนี้เอง คืนนั้นน้องตาตั้งเป็นคนไข้ของน้ำผึ้ง อย่าบอกนะว่าคุณหมอที่คุณชายน้อย request คือน้ำผึ้ง คุณชายน้อย ก็น้องตาตั้งนั่นแหละ คนที่นี่เขาให้ฉายาว่าคุณชายน้อย แต่รู้แล้วก็เหยียบเลยนะ เดี๋ยวจะพลอยซวยกันไปหมด ทำไมล่ะ น้องเขาก็เป็นเด็กน่ารักดีนี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย พี่ยดาอดสงสัยไม่ได้ เพราะถึงจะเอาแต่ใจ แต่ว่าเด็กชายตาตั้งก็พูดรู้เรื่อง หากว่ามีเหตุผลที่ดีให้แก ก็ไม่ได้ว่าไม่น่ารัก แต่ที่กลัวกันคือคุณพ่อของคุณชายน้อยต่างหาก ใบหน้าสวยเกินหญิง ยื่นมากระซิบกระซาบ หลังจากมองซ้ายขวาแล้วเห็นว่าปลอดคน ตอนผมมาถึงโรงพยาบาลเขาลือกันให้แซดว่าต้นเห็นมาจากน้องตาตั้ง ทำไมเอาไปพูดแบบนั้นล่ะ น้องเขาไม่ได้ว่าใครเลยนะ ตอนนั้นน้ำผึ้งก็อยู่ในห้อง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นตอข่าวมาจากไหน แต่ว่าตอนนี้มันก็กระจายไปทั่วโรงพยาบาลแล้วล่ะ หมายความว่าคนที่นี่ไม่ชอบน้องเขาเหรอ คงไม่ถึงกับไม่ชอบหรอก แต่ว่าคงจะระวังตัวมากขึ้นและไม่กล้าเข้าใกล้ โธ่ แบบนี้มันก็ไม่ยุติธรรมกับน้องเขานะสิ แล้วที่พริตพูดหมายความว่ายังไง คำบอกเล่าของเพื่อนทำให้หญิงสาวกลับมาเอะใจในเรื่องตัวเองบ้าง อ๋อ ก็สืบเนื่องจากเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังนั่นแหละ เขาบอกกันปากต่อปากมาว่าอย่าไปแตะต้องคุณหมอคนโปรดของคุณชายน้อย ไม่อย่างนั้นจะตกงานโดยไม่รู้ตัว ไปกันใหญ่เลย เธออยากรู้จริงๆว่าเขาที่ว่านี้เป็นใคร แล้วเข้าไปแอบเร้นแฝงกายอยู่ในห้องตอนไหน ถึงได้เอาไปเล่าต่อเป็นตุเป็นตะ จนเป็นเรื่องลุกลามกลายเป็นไฟลามทุ่งแบบนี้ ตกลงว่าเป็นน้ำผึ้งใช่ไหม ใช่ แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรอย่างที่ผลิตเล่านะ น้องตาตั้งเป็นเด็กน่าสงสารด้วยซ้ำ พอมีคนพูดคุย เอาใจใส่แก แกก็เลยติดแค่นั้นเอง ที่น้ำผึ้งยอมมาก็เพราะว่าสงสารน้องเขานี่แหละ ถ้าเป็นอย่างที่น้ำผึ้งพูดก็นับว่าน่าสงสารน้องเขา แล้วนี่จะอยู่ถึงวันไหน ก็จนกว่าน้องเขาจะออกจากโรงพยาบาลนั่นแหละ คงไม่เกินอาทิตย์หรอก เพราะวันนี้เห็นว่าอาการไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว เราผลิตลาออกเวรหรือยัง ออกแล้ว แต่ว่าวันนี้จะประจำที่คลินิกพิเศษถึงสองทุ่ม ที่นี่ใช่ไหม ใช่ ใกล้เวลาแล้วผมไปก่อนนะ เดี๋ยวจะโทรหา ถ้าไม่ยุ่งไปกินข้าวกัน ได้ พิยดารับปากเพื่อน จากนั้นต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง แต่พอถึงเวลานัดและเพื่อนโทรมาหา หญิงสาวก็จำต้องบอกปฏิเสธไป เพราะคุณออนจัดหาอาหารมาให้รับประทานพร้อมกับคนป่วย ตาตั้งไม่อยากหายแล้วหรอครับ อ้าว ทำไมล่ะคะ คุณออนซึ่งคอยดูแลอยู่ไม่ห่างระหว่างทั้งสองรับประทานอาหาร ร้องถามด้วยความแปลกใจ ถ้าตาตั้งหายแล้ว ตาตั้งก็ต้องได้กลับไปอยู่บ้าน แล้วจะไม่ได้เจอคุณ เอ่อ คุณหมอน้ำผึ้งอีกแล้วนะสิครับ พิยดารอบถอนหายใจเบาๆด้วยความโล่งอก ที่เด็กชายไม่หลุดคำว่าคุณแม่ออกมาให้คุณออนได้ยิน เดี๋ยวถ้าว่างเราก็นัดเจอกันได้นี่คะ นั่นสิคะ สำคัญตอนนี้คุณหนูต้องรักษาตัวให้หายก่อน พอสุขภาพแข็งแรงแล้วคุณหนูจะไปหาคุณหมอเมื่อไหร่ก็ได้นี่คะ แต่ว่าตาตั้งต้องไปโรงเรียนนี่ครับ เพราะอีกไม่กี่วันโรงเรียนก็จะเปิดเทอมแล้ว แล้วคุณหมอน้ำผึ้งก็ต้องไปทำงาน เด็กชายบอกเสียงเศร้า น่าเศร้า เมื่อนึกว่าจะไม่ได้เจอคุณหมอที่ทึกทักเอามาเป็นคุณแม่ของตัวเอง เดี๋ยวเราโทรคุยกันก็ได้นี่คะ หรือถ้าตาตั้งเลิกเรียนแล้วจะแวะไปหาหมอก็ได้ แต่ว่าต้องขออนุญาตคุณพ่อก่อนนะคะ หญิงสาวพยายามปลอบใจและข้อเสนอนั้น ก็ทำให้คนไข้ตัวเล็กของคุณหมอพิยดาไม่ยอมนอนเลย ทั้งที่เวลาล่วงเข้าสี่ทุ่มแล้ว เพราะจะรอขออนุญาตคุณพ่อที่มาถึงโรงพยาบาลตอนเกือบจะสี่ทุ่ม เป็นไงบ้าง สีหน้าดูสดชื่นกว่าเมื่อเช้าเยอะเลยนี่ ยังมีไข้อยู่ครับ แต่ไม่ทรมานเหมือนตอนเช้าแล้ว รายงานอาการกับผู้เป็นพ่อแล้ว ก็แอบหันไปขยิบตาให้คนเลี้ยงอย่างรู้กัน เพราะได้คุณหมอคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนั่นแหละค่ะ คุณออนบอก แล้วก็ถือโอกาสปูทางให้คุณหนู เรื่องจะขออนุญาตไปหาคุณหมอ พอดิฉันบอกว่าถ้าดื้อและไม่ยอมกินข้าวกินยา คุณหมอน้ำผึ้งจะไม่รักและไม่มาหาอีกเท่านั้นแหละ อะไรก็ยอมทำหมด ตอนหัวค่ำมีบ่นแล้วนะคะว่าถ้าออกจากโรงพยาบาลแล้วกลัวจะไม่ได้เจอคุณหมออีก แล้วคุณหมอไปไหนล่ะครับ อยู่ในห้องน้ำค่ะ ชายหนุ่มพยักหน้าเมื่อได้คำตอบ แล้วก็แกล้งเงียบไปดื้อๆซะอย่างนั้น คุณพ่อครับ ที่ไม่ยอมนอนก็เพราะเรื่องนี้เหรอ คนเป็นพ่อเอ่ยถามยิ้มอ่อนๆ หลังจากทรุดลงนั่งข้างเตียงลูกชาย คุณพ่อจะอนุญาตหรือเปล่าล่ะครับ แล้วจะไปรบกวนคุณหมอหรือเปล่า ประโยคดังกล่าวทำให้คนเพิ่งก้าวขาออกมาจากห้องน้ำชะงักเล็กน้อย เมื่อสองพ่อลูกพร้อมใจกันหันมามอง หมอน้ำผึ้งอนุญาตแล้วครับ ใช่ไหมครับ ค่ะ ได้ยินไหมครับคุณพ่อ ถ้าพ่อบอกว่าไม่อนุญาตก็คงไม่ยอมใช่ไหม คนเป็นพ่อถามยิ้มยิ้ม แต่ในใจอนุญาตไปเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ เรานี้มันจริงๆเลย เห็นพ่อลูกพูดคุยกันเข้าใจ แถมมีเย้าแหย่กันเล่นเบาๆ สองสาวต่างวัยก็พลอยยิ้มไปด้วย แล้วคุณต่อทานอะไรมาหรือยังคะ พอมีจังหวะ คุณออนก็เอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ผมทานมาจากข้างนอกแล้วครับ เพราะไม่อยากให้คุณออนลำบากหาอะไรให้กิน ก็เลยกินกับคาเชนข้างนอกก่อนจะแยกย้ายกัน คุณพ่อเหนื่อยไหมครับ หืม คนเป็นพ่ออดแปลกใจไม่ได้ เพราะร้อยวันพันปีไม่เคยได้ยินคำถามนี้จากลูกชาย นึกยังไงขึ้นมาถึงถาม ได้ยินคำถามกลับของคนเป็นพ่อ พิยดาก็อยากจะจับคนตัวใหญ่มาอบรมเป็นกำลัง มีอย่างที่ไหน ลูกอุตส่าห์เป็นห่วง แต่กลับถามว่านึกยังไงขึ้นมาถึงได้ถาม ก็หมอน้ำผึ้งบอกว่าที่คุณพ่อทำงานหนัก ไม่ค่อยมีเวลาให้ตาตั้งก็เพราะว่าต้องทำงานหาเงินเอาไว้ส่งตาตั้งเรียนหนังสือ ตาตั้งจะได้มีความรู้แล้วก็เป็นคนเก่งเหมือนคุณพ่อเมื่อโตขึ้น สายตาคมกริบปลายไปมองคนนั่งอยู่ฟากเตียง แล้วก็หันกลับมาหาลูกชายเมื่อฝ่ายนั้นยอมสบตาด้วยเพียงแวบเดียว หมอน้ำผึ้งยังบอกด้วยว่าคุณพ่อเป็นคนเก่ง มีคนรักมากมายด้วยครับ แก้มของคุณหมอร้อนเผาเลยคราวนี้ โดยเฉพาะเมื่อสายตาคมของคนเก่ง เหลือบมองมาอีกรอบ ตาตั้งอยากเก่งเหมือนคุณพ่อครับ แต่ว่าไม่อยากให้คนรักมาก เพราะว่าตาตั้งอยากอยู่กับคนที่ตาตั้งรักมากกว่า คำพูดของลูกชายทำให้คนเป็นพ่อเงียบไปกว่าอึดใจ และอดมองไปที่ใบหน้าหวานๆของคนนั่งอยู่ตรงข้ามไม่ได้จนแล้วจนรอด ตาตั้งอยากมีเวลาให้คนที่ตาตั้งรักเยอะๆครับ คำพูดของลูกชาย ดึงสายตาของคนเป็นพ่อกลับมาหาอีกครั้ง จะว่าพ่อใช่ไหมเนี่ย เปล่าครับ ตาตั้งเข้าใจว่าคุณพ่องานยุ่ง ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเล่นกับตาตั้ง แต่ว่าตาตั้งจะไม่เอาคุณพ่อเป็นตัวอย่างเรื่องนี้ คำพูดซื่อๆไร้เดียงสานั้น ทำให้คนเป็นพ่อเหมือนถูกน็อกยังไงอย่างนั้นเลย เออ ดึกแล้ว หมอว่าน้องตาตั้งนอนพักดีไหมคะ ตอนนี้ร่างกายยังไม่แข็งแรงดี ต้องพักผ่อนมากๆ จะได้หายเร็วๆนะคะ ถ้าตาตั้งหายแล้วเราไปกินเค้กกันนะครับ มีอยู่ร้านนึงอร่อยมาก เดี๋ยวตาตั้งพาไป ได้ค่ะ คุณหมอรับปาก ก็เพราะอยากให้เด็กชายได้พักผ่อนโดยแท้ แต่ไม่นึกว่าไม่กี่นาทีถัดมา จะได้หน้าร้อน เพราะเด็กขาดความอบอุ่น งั้นกู๊ดไนท์นะครับคุณพ่อ กู๊ดไนท์ คิ้วของคนเป็นพ่อยกสูงบอกความสงสัยเต็มเปี่ยม ขณะที่ลูกชายมีท่าทีเขินอายอยู่บ้าง ก็เลยหันไปหากำลังใจคนสำคัญ ขอตาตั้งก่อนหน่อยได้ไหมครับ คนเป็นหมอไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าอยากให้คนป่วยมีเวลาพักผ่อนหลับนอนมากๆ ก็เลยเดินมาที่เตียง แล้วก็ให้ในสิ่งที่เจ้าตัวเล็กร้องขอ แต่ว่าเหมือนความอบอุ่นในหัวใจดวงน้อยจะน้อยนิดเหลือเกิน มือเล็กๆถึงได้ยื่นออกไปหาคนเป็นพ่อ บอกใบ้ด้วยสัมผัส คนเป็นพ่อถึงได้หยัดตัวลุกขึ้นยืน โน้มตัวลงโอบกอดร่างเล็ก เล่นเอาคนเข้ามากอดก่อน ผละออกแทบไม่ทัน แต่ตั้งรักคุณพ่อนะครับ รัก ทั้งคำพูดและการกระทำของลูกชาย นำความงุนงงมาให้คนเป็นพ่อเป็นอย่างมาก เพราะทั้งหมดนี้มันไม่เคยเกิดขึ้น และไม่เคยทำ หรือพูดกันมาก่อน คุณนายครับ คุณนายครับคุณมา เออ คุณหมอ คุณนายค่ะ มือบางยื่นออกไปลูบผมหนูน้อยด้วยความเอ็นดูและสงสาร ในขณะที่คนยืนอยู่อีกฟากเตียง ยังคงมีท่าทีเออเออเดอเดอคล้ายทำตัวไม่ถูก เพราะลูกชายหลับตาลงแล้ว คำว่ากุ๊ดไนท์ก็ยังไม่ออกมา แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของลูกชาย ก็เป็นอีกคืนที่คุณหมอพิยดาได้เข้ามาอยู่ในหัวของชายหนุ่มไปจนเช้า พี่ส่งข้อความไปหานายเกือบอาทิตย์แล้ว ต่อพงทักทายสายเรียกเข้าเสียงเข้มกึ่งประชด แต่ว่าคนโทรหาก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนใดๆแม้แต่น้อย แม้จะรู้ดีว่าถ้าไม่สุดจริงๆ คำพูดทำนองนี้จะไม่ออกมาจากปากของพี่ชาย หรือว่าไม่เห็น ใจเย็นสิครับ ผมอุตส่าห์โทรมาแสดงความยินดี เรื่องอะไร เมื่อตอนเย็นบังเอิญเห็นข่าวผลโพลเลือกตั้ง ใช้คำว่าบังเอิญจริงๆ เพราะถึงจะมีพี่ชายเล่นการเมือง แต่ตัวเขากับการเมืองเป็นอะไรที่ห่างไกลกันมาก ดีใจด้วยนะครับ คะแนนพี่นำลิ่วเลยตอนนี้ ก็แค่คาดการณ์ยังไม่มีอะไรแน่นอนหรอก แม้ค่อนข้างมั่นใจว่าจะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนอีกสมัย แต่ว่าในการลงสมัครรับเลือกตั้งในแต่ละครั้งก็ไม่เคยประมาทคู่แข่ง แต่ผมว่าพี่ได้ชัวร์ คะแนนนอนมาแบบนี้เตรียมตัดสูทชุดใหม่ไว้รอรับตำแหน่งได้เลย แล้วจะไม่ถามถึงอาการของตาตั้งหน่อยเหรอ พี่ส่งข้อความไปบอกว่าตาตั้งไม่สบาย หรือว่าไม่เห็น เห็นครับ แล้วใจคอนายไม่คิดจะถามเลยเหรอว่าอาการเป็นยังไงบ้าง ก็ผมยุ่งนี่ครับ มันคือคำแก้ตัวที่ทั้งคู่ต่างก็รู้แก่ใจกันดี คอนเสิร์ตเขาเล่นกลางคืนไม่ใช่เหรอ ต่อพงเอ่ยถามหลังจากถอนหายใจยาว กลางวันผมก็ต้องนอนพัก ทั้งวันเลยเหรอ ก็พี่ดูแลอยู่แล้ว แต่ว่าตาตั้ง ไปกันหรือยังครับคุณพ่อ แม้ว่ากำลังหงุดหงิดกับน้องชาย แต่น้ำเสียงสดใสราวกับไม่ใช่คนนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลร่วมอาทิตย์ ก็ทำให้คนเป็นพ่อหันไปมองด้วยความหมั่นไส้เล็กๆ กับท่าทางกระตือรือร้นเกินเหตุของลูกชาย ซึ่งวันนี้หมออนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว และที่เจ้าตัวดีใจสุดๆก็คือ อีกไม่เท่าไหร่ก็จะได้เจอคนที่นัดกันเอาไว้ งั้นแค่นี้ก่อนนะตาตั้งเรียกแล้ว ตกลงออกจากโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมครับ หมอให้กลับวันนี้แหละแค่นี้นะค่อยคุยกันดูแลตัวเองด้วย ผมโตแล้วนะไม่ต้องห่วงผมหรอก ขอให้โตเหมือนที่พูดจริงๆก็แล้วกัน ทราบแล้วครับคุณพ่อแค่นี้นะครับต่อพงสายหน้าไปมาถึงตอนนี้คงจะโทษใครไม่ได้นอกจากโทษตัวเองเพราะตั้งแต่พ่อแม่จากไปหน้าที่ดูแลน้องชายที่อายุห่างกันร่วมสิบปีก็ตกมาอยู่ที่เขาทั้งหมดการดูแลต้องคันลองในวันนั้นก็ไม่ต่างจากที่เขาทำกับลูกชายในตอนนี้แม้การเติบโตขึ้นมาของน้องชายจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาหวังนักและถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญที่เขาควรจะแก้ไขปรับปรุงและทำให้ดีกว่าเดิมแต่ว่าเขาก็ไม่รู้จะเลี้ยงไตรคุณยังไงให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ อาต้องโทรมาเหรอครับ ใช่พร้อมยัง พร้อมตั้งนานแล้วครับไม่ลืมอะไรนะ ไม่มีอะไรแล้วครับนมขนกลับบ้านไปหมดแล้วแล้วโอเคไหมคนเป็นพ่อแย่อย่างอารมณ์ดีไม่รู้ว่าเป็นเพราะลูกชายหายป่วยและหน้าบานเป็นพิเศษหรือว่าเพราะนึกถึงช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้นในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าจะไม่โอเคเพราะคุณพ่อมัวแต่ซักนี่แหละครับถ้าหมอน้ำผึ้งหนีกลับก่อนตาตั้งจะโทษคุณพ่อเลย เพราะวันนี้คุณหมอคนสวยติดงานที่คลินิกไม่ได้มาหาก็เลยปลอบใจคนเพิ่งหายป่วยด้วยการพาไปกินเค้กร้านที่เคยนัดกันเอาไว้ พ่อถามอะไรหน่อยสิ รถวิ่งออกมาจากโรงพยาบาลได้พักใหญ่คนเป็นพ่อก็ถามขึ้นอะไรครับทำไมตาตั้งชอบหมอน้ำผึ้ง ใครว่าตาตั้งชอบครับตาตั้งรักหมอน้ำผึ้งต่างหาก คนเป็นพ่อหันไปมองลูกชายยิ้มน้อยๆไม่แปลกใจเลยกับคำตอบที่ได้รับ งั้นพ่อถามใหม่ทำไมถึงรักหมอน้ำผึ้ง เพราะหมอน้ำผึ้งใจดีคอยดูแลตาตั้งแล้วก็ดีกับตาตั้งครับหนูน้อยไม่เสียเวลาคิดเลยด้วยซ้ำอ๋ออีกอย่างครับเพราะหมอน้ำผึ้งทำให้ตาตั้งได้เจอคุณพ่อทุกวันเลย ครั้งแรกที่คำพูดของลูกชายทำให้ผู้เป็นพ่ออึ้งโดยเฉพาะเมื่อได้ยินประโยคถัดมา คุณพ่อน่าจะจีบหมอน้ำผึ้งมาเป็นแฟนนะครับตาตั้งอยากให้หมอน้ำผึ้งเป็นแม่ตาตั้ง ส่งคำพูดออกไปสะกิดใจคุณพ่อแล้วเจ้าตัวเล็กก็แกล้งถอนหายใจเสียงดังให้คนเป็นพ่อขมวดคิ้วมองด้วยความสงสัย แต่ตาตั้งก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเสียดายที่คุณพ่อมีน้ำมุกแล้วต่อพงรู้ว่าลูกชายจะเฉยกับมาลินีมากไม่เชิงว่าไม่ชอบแต่ก็ไม่ยุ่งและไม่ยอมสุงสิงให้ความสนิทสนมด้วยซึ่งมาลินีเองก็ไม่ต่างกันนักทั้งที่ควรจะสนิทสนมกันก็กลายเป็นคนแปลกหน้าต่อกันเข้าไปทุกวัน ผิดกับอีกคนที่เพิ่งเจอแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นแต่ว่าความสัมพันธ์พัฒนารุดหน้าอย่างกับรู้จักกันมานับปีก็ไม่ปาน แต่ว่าเขาก็เข้าใจได้แหละ ถ้าใครได้อยู่ใกล้คุณหมอคนสวยแล้วไม่รู้สึกแบบลูกชายเขาสิจะแปลก แปลกเหรอ แล้วเขาล่ะคิดยังไง คุณพ่อจะแต่งงานกับน้ำมุกจริงๆหรอครับ มันก็ต้องเป็นแบบนั้นไม่ใช่หรอ คำตอบที่ให้ลูกชายไป คนตอบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า วันที่ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ แล้วคุณพ่อรักน้ำมุกไหมล่ะครับ มันไม่เกี่ยวกับว่ารักหรือไม่รักหรอก แต่ว่าพ่อต้องรับผิดชอบ เพราะตอนที่คุณปู่จัดการมั่นหมายน้ำมุกให้พ่อ พ่อก็ไม่ได้คัดค้านหรือว่าไม่เห็นด้วย แล้วทำไมคุณพ่อเห็นด้วยล่ะครับ ถ้าคุณพ่อไม่ได้รักน้ำมุก นั่นสิ เพราะถ้าเขาค้านเขาก็เชื่อว่าคุณพ่อจะฟังเขา แต่ตอนที่ท่านถาม เขาก็บอกว่าแล้วแต่ ถ้าผู้ใหญ่เห็นว่าเหมาะสมเขาก็ไม่มีปัญหา หรืออาจจะเป็นเพราะตอนนั้น มาลินีเป็นผู้หญิงคนเดียวในชีวิตของเขา เพราะรู้จักกันมานาน และสองครอบครัวก็สนิทกัน เมื่อก่อนมีบ่อยครั้งเหมือนกันที่เขาถามตัวเองว่า เขารักมาลินีหรือเปล่า หรือว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็นแค่ความคุ้นเคย ผูกพันฉันเพื่อนพี่น้องเท่านั้น แต่ว่าเขาก็ไม่เคยแน่ใจหรือมั่นใจว่าคำตอบที่ได้รับจากหัวใจ มันคือความรู้สึกจริงๆของเขา ไม่ใช่ว่าเขากำลังหลอกตัวเองอยู่ จนกระทั่งได้มาเจอคนหน้าหวานสมชื่อ ไม่เพียงแค่ใบหน้า แต่กิริยาท่าทางตลอดจนคำพูดคำจา ก็ฟังอ่อนหวานละมุนละไมไปหมด ยิ่งมาประกอบกับรอยยิ้มอ่อนโยนด้วยแล้ว มันก็ยากยิ่งที่จะถอนสายตา อารมณ์แบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นกับเขามาก่อน และก็เป็นกับเธอแค่คนเดียวจริงๆ และตอนนี้สมองกับหัวใจของเขาก็กำลังต่อสู้กันอย่างเต็มที่ อย่างวันนี้สมองก็เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำเสียท่าให้กับหัวใจ เพราะหลังการลงพื้นที่หาเสียงยุติตอนหกโมงเย็น เขาก็บึ่งรถมาที่โรงพยาบาลทันที เพราะนัดของลูกชาย ตอนนั้นพ่ออาจจะรักน้ำมุกมั้ง คนเป็นพ่อหาคำตอบให้ลูกชายได้เท่านี้จริงๆ แล้วตอนนี้ล่ะครับ มันไม่สำคัญหรอก ลูกผู้ชายทำอะไรเอาไว้ก็ต้องรับผิดชอบ ตอนนี้ตาตั้งอาจจะไม่เข้าใจที่พ่อพูด แต่ถ้าตาตั้งโตแล้วตาตั้งก็จะเข้าใจ บางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถมีหรือได้มันมาทั้งหมดหรอก ทำไมทำหน้ายุ่งแบบนั้นล่ะ คนเป็นพ่อเปลี่ยนโทนเสียงใหม่เมื่อสีหน้าลูกชายฟ้อง ถ้าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วต้องรับผิดชอบ แถมยังไม่ได้รักคนที่เรารักอีก ตาตั้งไม่อยากโตแล้วล่ะครับ เด็กชายไม่เข้าใจหรอกว่าความรับผิดชอบที่ว่ามีอะไรบ้าง แต่เห็นใบหน้าเคร่งขรึมเหมือนคนไม่มีความสุขของคุณพ่อแล้ว เขาไม่ชอบเลย แต่ว่าสักวันตาตั้งก็ต้องโต ถ้าตาตั้งโตแล้ว คุณพ่อจะให้ตาตั้งมั่นกับคนที่ตาตั้งไม่ได้รักหรือเปล่าครับ คำว่ามั่น หมายความว่ายังไง ก็ยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำ แต่ว่าพอเห็นชีวิตทุกวันนี้ของคุณพ่อ เห็นสิ่งที่คุณพ่อเป็นแล้ว เขาก็ไม่อยากเป็นแบบนี้สักนิด ยังไม่ทันไรเลย ถามเรื่องนี้แล้วเหรอเรา แล้วจะให้มั่นหรือเปล่าล่ะครับ ตอบพงหัวเราะออกมาเบาๆ เมื่อลูกชายคาดคั้นจะเอาคำตอบให้ได้ พ่อไม่บังคับตาตั้งหรอก เรื่องนี้แล้วแต่ตาตั้งเลย จริงนะครับ น้ำเสียงจริงจังของลูกชาย คนเป็นพ่อหันไปมองยิ้มยิ้ม แล้วพยักหน้า ยอมรับว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ลูกชายมานอนอยู่ที่โรงพยาบาล เป็นช่วงเวลาที่พ่อลูกได้อยู่ด้วยกัน ได้พูดคุยกันมากกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก็เพราะเกาใจคนสำคัญ